ครับ อยู่กับผมบ่าวพีท
อยู่ผมบ่าวทีม
วันนี้เราจะมาดักหนู
เช่นเคย
วันนี้เราได้อาวุธลับมาใหม่ แตงกวา วันนี้เราสองคนก็บ่าวทีม จะมาลองเอาแตงกวาไปดักหนู รอชม
ไปครับ
เลยครับ <laughs> รอชมครับ เกี่ยวไหมเกี่ยว
แล้วเจอกัน
ซุปเปอร์แตงครับ รอดูครับ เด็ดไม่เด็ด ต้องรอชมผลงานใหม่ ซุปเปอร์แตงครับ ซุปเปอร์แตง แตงไหมจ๊ะ ข้าวโพดซิ่งนะครับ ซุปเปอร์คุย เราเอาซิ่งมายัดไว้ ต้องฝังดินนะครับมัน ครับ รอชม ข้าวโพดก็แตงกวา ตะกี้ก็ขี้ไต ต้องรอชมครับ ฝากกดติดตามด้วยช่องบ่าวพีท แล้วก็บ่าวเบสนะครับ
เราก็ดักหนูเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แม่งเพื่อนกูรู้
มัน หนูเดี๋ยวนี้แม่งหายาก คือ 3 กิโลนี่ เดิน 3 กิโลประมาณคุยเดียว
โอ้โห เบสแม่ง โอ้โห หมิ่นเขาทำไมอยู่เนี่ยวะ
นั่นแหละครับ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากัน รอชมครับ
มาครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม เราจะไปยามหนูกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะได้หนูไม่ได้หนู ไป ครับ ตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ไปครับ
เฮ้ย ต้องไป
นะครับ เรามาตามกัน ที่น้ำหอม
ไปครับ ตามต่อไป
มา พวกเราก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้หนู เราดูตอนเช้า
ครับ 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 มันหมาเด้ หลายคนถามว่าฝนตกหนูออกไหม ลองไปดูกัน ที่เราดักไว้เมื่อคืนฝนตก ไปครับ รอชม
มาครับ เรามาดูหลังแรก ฝนตกครับ ฝนตก น่าออกมากครับ ขุยใหม่ๆ เลยนะครับ หนูไม่น่าจะออกนะครับ ฝนตก ไปเจอกันต่อไป ขุยใหญ่นี่หนูไม่ออกนะครับผม ดูแล้วหนูไม่น่าจะออกครับ โอเค ขอบคุณครับ
มาครับ หายสงสัยแล้ว ฝนตกแม่งหนูไม่กินเลย คุ้ยดินถมอันนี้พร้อม ถมกาบพร้อม รู้มาก ทีหลังก็อย่ารู้ดี เพราะว่ารู้ดีไปแม่งแค่ไม่ได้อะไร แล้วกูพูดอะไร ไปครับ ไม่ได้ไม่ว่ากัน ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ดา ไปครับ
กดติดตามดา
กดติดตามดา อะไรวะ TikTok YouTube บ่าวพีท ไปติดตามกันด้วยครับ